สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดอะไรนิดนึงเนาะเกี่ยวกับฝากถึงพวกชอบมโนนะ ชอบมโนว่าเฮ้ยแกอีนี่ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอ่ะเฮ้ยอีนุ่นจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบมโน พวกชอบมโนเนี่ยมีเยอะนะคะ มีเยอะมากแบบ ถ้าอยากรู้อะไรเนี่ยเดินเข้ามาถามว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเฮ้ยทำไมอย่างนี้เฮ้ยทำไมอย่างโน้นไม่ต้องมโนค่ะไม่ต้องมโนนะคะไม่ใช่คิดเฮ้ยอีเนี่ยเป็นอย่างนี้แน่ๆเฮ้ยแกดูมันสิอะไรเงี้ยไม่ต้องเดินเข้ามาถามเลยเออไม่แบบไม่ใช่วันวันหนึ่งอะมัวแต่นั่งมโนว่าคนโน้นคนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าใจไหม คือนี่อยากจะบอกว่าอยากจะฝากบอกว่าอยู่บนโลกความเป็นจริงบ้างนะชีวิตเรามันต้องอยู่ในโลกความเป็นจริงไม่ใช่มโนโอ้โหเป็นตุเป็นตะว่าเอ้ย เขาจะต้องเป็นอย่างที่ตัวเองคิดอย่างโน้นอย่างนี้เนาะแล้วนี่ มโนว่าคนอื่นเป็นอย่างโน้นคนอื่นไม่ดีอย่างนี้เนี่ยหัดดูตัวเองบ้างหยิบกระจกบ้างเนาะเอามาส่องเนาะส่องว่าเฮ้ยแล้วกูมีอะไรดีวะกูถึงว่าเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ฝากอีกเรื่องนึงเนาะถ้าสมมติว่าว่าคนอื่นว่าไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้เนี่ยเออแล้วแล้วตัวเองเนี่ยมีข้อดีกี่ข้อ ที่ที่ว่าคนอื่นเนี่ยปมด้อยตัวเองหรือเปล่านะคะฝากฝากจริงๆฝากถึงพวกชอบมโนจริงเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนจะด่าอะไรอีกนี่จ้าแล้วก็จะมีคนจำพวกหนึ่งเนาะที่แบบเฮ้ยคนอื่นนี่เลวหมดแต่ฉันนี่ดีสุดฉันนี่ดีจะบอกไว้เลยนะจะบอกไว้เนาะในฐานะที่เรียนมาเนาะก็คือจะบอกว่าความดีอ่ะคือสิ่งที่คนคนนั้นอ่ะคิดเข้าใจไหมเข้าใจไหม คือ ยังไงอ่ะ คนอื่นอาจจะคิดว่าเฮ้ยพวกที่แบบเอ้ยไปเดินเที่ยวเที่ยวเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคนไม่ดีเที่ยวกลางคืนเป็นคนไม่ดีเนาะแอบเป็นสิ่งที่เธอคิดขึ้นมาเองจ้าว่าคนพวกนั้นนะเขาไม่ดีแต่เธอดีเนาะเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นเนาะมันเป็นความดีเป็นสิ่งที่ คนทุกคนเอาพื้นฐานของตัวเองเป็นคนตัดสินว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าดีนะเออเข้าใจใช่ไหมเออหัดหัดหัดตาสว่างได้แล้วออกมาจากในกะลาได้แล้วนะไม่ใช่วันๆเฮ้ยมโนอยู่แต่พวกฉันนะดีฉันนะดีเฮ้ยฉันนี่ดีมากคนอื่นนี่หืมอะไรอ่ะเธอเธอแหวกกะลาออกมาได้แล้วเราแบบไม่ไหวอ่ะ เอองั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อน